ขอเสียงปรบมือครับหมู่ที่สองครับ
แต่ว่าห้อนตีนห้อนตีนเลยเดี๋ยวนี้
จังหวะเป็นเต้นท่านี่ล่ะ สังเกตปลายเท้าเร็วๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
แม่แล้วไปช่วยเอาที่พี่นี่ปวด
ปล่อย โอ้โหเพลงครับเข้ากันดีเลย
สำหรับผู้เข้าแข่งขันนะคะทีมมัจฉาอ่อนแรงนะคะ นางจุฑาภาสเอี่ยมสะอาดนะคะนางทองใสคุณแสนนางบุภาชัยรัตน์นางบุญเลิศภูมิอ่อนและก็นางประกรณ์เทียมทองคำนะคะขอเสียงปรบมือชุมชนหมู่ที่สองหน่อยค่ะ
มาในชื่อทีมมัจฉาอ่อนแรง ก็เลยถามว่ามัจฉาอ่อนแรงมันอย่างครับ
อาถามไม่ได้พักเดี๋ยวเรามา ประแดกตวงอ่อนแรงมันเมื่อยมันได้เมื่อย
มัจฉาก็คือปลาอ่อนแรงก็คือลาทีมปลาร่าครับโอ้ยเราหมดตั้งคือ โอ้โหมัจฉาอ่อนแรงครับแต่ว่าคนไม่อ่อนแรง มาด้วยความพร้อมเพรียง
เอาถกขาเลยได้หลายมันห่อนแดด
โอ้โหครับลีลาไม่แพ้กันครับ
อันนี้คือคุณทองใสนะคุณทองใสนวดแผนโบราณ อาวุธที่เขาใช้นวดประจำก็คือศาสตร์นะคะ
โอ้โห ปลาทาต่ำไหม มันเป็นตะแซ่บแท้ โอ้โหครับลีลาครับ
จะหลงพวกพ่อน้องเลย
เนาะเป็นตะแลนนี้ให้ตามตรง คือสิบ่ได้ยำหมดละผมว่า โอ้โหครับ ไม่มีครบก็ตำได้ครับ ใส่แต่สากก็ตำได้ตัวเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับซุ่มซ้อมอยู่เป็นแรมเดือน โอ้โหครับตำกันทั้งสามคนเลยครับ โอ้ โอ้โหเสียงปรบมือด้วยครับมัจฉาอ่อนแรง
อ่ะกลับไปคงได้เท้าเท้าพองกันหมดนะคะทีมนี้สงสารมากๆเลยท่องใสบัวเด้อท่องใสเอ้ยบัวเอาเด้อ